แค่เพียงผ่านเส้นทางริมแม่น้ำท่าจีน คุณก็จะเห็นตึกสีชมพูสูงใหญ่สะดุดตา มังกรยักษ์เลื้อยผ่านตึกอย่างสง่างามแล้วก็ออกมาจากเทพนิยายมังกรจีน นี่คือวัดสามพรานค่ะ หรือที่ใครๆเรียกว่าวัดมังกร วัดที่เต็มไปด้วยสีสันและเสน่ห์ที่น่าค้นหา มาค้นหาพร้อมกับเรานะคะ Let's go!
เรากำลังจะเลี้ยวเข้าวัดแล้วนะคะกำลังกลับรถค่ะ
คุณมาถึงแล้ว
เมื่อเลี้ยวเข้ามาถึงนะคะ เราจะเข้ามาทางมังกรคู่สีเขียวค่ะ
วัดสามพรานค่ะ นี่ทางเข้านะคะ ตึกนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นวัด ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่บริเวณวัดสามพรานค่ะ วัดสามพรานนะคะ เราจะเห็นที่มีมังกรเลื้อยไปบนตึกนะคะ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราอยากจะมาชมนะคะ นานแล้วก็เลย วันนี้มีโอกาสก็เลยแวะมาดูค่ะ นี่นะคะ ดูร่มรื่นมากเลย มาดูต้นสาระอินเดียค่ะ
ถ้ามองไปทางขวาเราก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมสูงเลยนะคะ ไปชมกันก่อนค่ะ
เป็นปีนักษัตริย์นะคะ แล้วก็ขึ้นไปเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ไม้แต่ละชิ้นนี่ เป็นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วด้านข้างก็เป็นไม้ใหญ่ เป็นราวขึ้นไปค่ะ ไม้สูงทั้งต้นเลยนะคะเนี่ย ขึ้นไปแล้วบันไดก็เป็นไม้ชิ้นเดียวใหญ่มากค่ะ เป็นบันไดสวรรค์12ราศีนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึง มะ เมียมะแม่แล้วค่ะ พ่อ แล้วก็ เจ้าคุณนะคะ แล้วก็คือ พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ
องค์เจ้าแม่กวนอิมใหญ่สีทอง ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ค่ะ ลอดท้องพญาเต่าเรือนโพธิสัตว์
นี่จะเป็นความเชื่อของ พุทธศาสนาสายมหายานนะคะ เป็นตัวเต่าใหญ่มากเลยค่ะ คำอธิษฐานของพญาเต่านะคะ ภายในตัวเต่า หญิงตีซ้ายชายตีขวา หญิงตีซ้าย จะเป็น ตีซ้ายนะคะ มีทางเดินลงไปค่ะ เราจะลองเดินลงไปดูนะคะว่าคืออะไร เหมือนมาเที่ยว เขาวงกตเลยค่ะ มาเที่ยววัดนี้ <laughs> คือมีทางเดิน เยอะมากค่ะ มืดมากค่ะ แต่ก็มีไฟส่องเป็นระยะระยะนะคะ เป็นทางเดินไป เป็นทางเดินใต้ดินนะคะ จาก พระโพธิสัตว์เต่า เดินค่อนข้างประมาณ 400-500 เมตรเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนเหมือนกันค่ะ ลองไปดู โผล่แล้วค่ะ โผล่แล้ว โผล่แล้วค่ะ โผล่แล้ว
เราจะออกไปสู่ทางเดินรอยเท้านะคะ รอยเท้าของผู้มีจิตศรัทธาที่ประทับเอาไว้บนซีเมนต์ค่ะ
แล้วก็มีการเขียนชื่อนะคะ ของคนที่มาที่วัด เดินมาตามทางก็จะเห็น ภาพปั้นของพระพุทธเจ้าอยู่นะคะ เป็นปูนค่ะ ภาพปั้นปูนของพระพุทธเจ้านะคะ ด้านหน้านะคะ มีรูปปั้น พระสงฆ์ กับธรรมจักรค่ะ มีเด็กนะคะ เข็นธรรมจักร โดยมี พระสงฆ์นำหน้านะคะ ส่วนด้านนี้เป็น พระสงฆ์นำหน้า แล้วก็มีตำรวจทหารนะคะ ช่วยชาวบ้านเข็นขึ้นมาค่ะ ชาวบ้านผู้หญิงด้วยค่ะ
ข้ามสะพานกงจักรแห่งสังสารวัฏนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ
ด้านนี้เป็นพระอุโบสถนะคะ สูงน่าจะ3ชั้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้าของพระอุโบสถนี้นะคะ เป็นรูปปั้นนกยูงค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วด้านล่างลงไป อันนี้เป็นเท้านะ ด้านล่างลงไปเหมือนจะเป็น ห้องอะไรสักอย่าง ต้นไทรนะคะ สูงใหญ่สวยมากเลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็น มังกรนะคะ
ผ่านทางเดินมังกรสีทองคู่
ด้านนี้เป็นรูปปั้นช้างตัวใหญ่นะคะ ช้างเผือก เดี๋ยวเราจะลอดใต้ท้องช้างกันค่ะ เรากำลังเดินลอดใต้ท้องช้างแล้วนะคะ บนถนนยังมี รอยเท้าของผู้คนที่ เดินเข้ามาแล้วก็ทำบุญนะคะ ก็ได้รับการจารึกเอาไว้นะคะ อันนี้เป็น ด้านหน้าของช้างนะคะ เป็นช้างเผือกปากสีชมพูตัวใหญ่เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ ตรงนี้จะเป็น พญานาคนะคะ เป็นคลองเป็นสะพานข้าม พญานาค2ตัวค่ะ อยู่ซ้ายขวา นี่ค่ะ สะพานพญานาคนะคะ เรายังเดินไปตามทางนะคะ ทางของรอยเท้าบุญเนี่ยค่ะ
เราจะเดินมาเห็น
ตรงนี้แหละค่ะ
ตึกมังกรสีแดงนะคะ พญามัจจุราช ใส่ชุดสีแดง ยืนเคร่งขรึมอยู่ค่ะ
นี่ก็เป็น
ด้านหน้ามีโอ่งน้ำพญานาคพ่นน้ำพุค่ะ
มังกรพ่นน้ำนะคะ ลงมาข้างใต้ มังกรพ่นน้ำค่ะ เป็นหัวมังกรพ่นน้ำนะคะ สวยมาก
วัดสามพรานตั้งอยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ สิ่งที่จะทำให้วัดนี้แตกต่างจากวัดทั่วไปก็คือ หอคอยพุทธสีชมพูสูง 17 ชั้น รอบอาคารมีมังกรขนาดมหึมาเลื้อยพันจนไปถึงยอดฟ้า สัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ ความมั่งคั่ง และการปกป้องคุ้มครอง
อันนี้นะคะเราต้องใช้เลนส์วายมากๆถึงจะเห็นทั้งตึกนะคะ แต่ว่า อาคารนี้ก็ไม่เห็นหัวมังกรค่ะ ต้องดูจากด้านบนนะคะ เป็นที่ดรอปรองเท้านะคะ ไม่อนุญาตให้เอารองเท้าขึ้นไปนะคะ นี่เป็นบันไดขึ้นนะคะ มีภาษาหลายภาษาเลยนะคะ ตรงนี้จะเริ่มเข้า ก้นมังกรตรงนี้เป็นพญาราหูนะคะ ราหูอมจันทร์เข้าไปข้างในนะคะ
ตามความเชื่อการเดินลอดท้องมังกรเพื่อขึ้นไปยังยอดตึก เปรียบเสมือนการทดสอบ ของชีวิต ก้าวข้ามอุปสรรคเพื่อพบแสงสว่างและความสงบทางจิตใจ
ตอนนี้ถึง สวรรค์ชั้น3แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงชั้น5แล้วนะคะ สวรรค์ชั้น5ชั้น6แล้วนะคะ เรามาถึงชั้น7แล้วค่ะ ชั้น8ค่ะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อย ชั้น9ค่ะ ชั้น10นะคะ รักนิรันดร์ค่ะ ชั้น11แล้วค่ะ ชั้นที่13ค่ะ ให้รักนิรันดร์ ชั้นที่14ค่ะ ถึงปลายทางแล้ว มีแสงให้เราออกไปแล้วค่ะ เป็นทางเดินลง แล้วก็เดินขึ้นอีกนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าต่างที่เราจะเห็น ด้านนอกนะคะ เห็นลงไปข้างล่างเลยค่ะ ต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ ห้องวงกลมนะคะ จะเดินไปดูเศียรพญามังกรนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ลมเย็นมากๆเลย สวัสดีค่ะ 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 ในที่สุดเราก็มาถึงหัวมังกรแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆค่ะ
เมื่อขึ้นไปถึงชั้นบนสุด คุณจะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์กว้างใหญ่ของลุ่มแม่น้ำท่าจีน ท้องนา สวนผลไม้ และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชุมชนโดยรอบ
ทางด้านนี้นะคะ
ความงดงามเหล่านี้ทำให้วัดสามพรานไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
มีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่ยังเป็นจุดท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันอบอุ่นค่ะ
เดินจงกรม3รอบนะคะ เราก็เดินจงกรม3รอบนะคะ เป็นการเดินจงกรม3รอบนะคะ เราก็เดินจงกรมครบ3รอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นทางเดินลงนะคะ ก็ค่อนข้างต้องใช้แรง ในการเบรกค่ะ เพราะว่าทางลงก็ชันเหมือนทางขึ้นนะคะ
รอบบริเวณวัดยังมีมุมสงบอีกมากมายให้พักผ่อนนะคะ มีทั้งศาลาพักใจ ร่มเงาไม้และพื้นที่สำหรับการนั่งสมาธิ ผู้มาเยือนจะได้ทั้งความสงบความร่มเย็น และความศรัทธาในเวลาเดียวกัน วัดสามพรานไม่เป็นเพียงที่กราบไหว้สักการะ แต่ยังเป็นเพียงที่พักใจของทุกคน หากมีโอกาสลองพาครอบครัวมาเยี่ยมชม และคุณจะได้พบความงดงามทั้งมิตรภาพและน้ำใจ วัดสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ